อืม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยหลงมาหลงเข้ามาดูเหรอครับ ผมเอ่อkrotนะครับก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่แต่ว่าที่เนี่ยโลกใบเนี้ยมันไม่เหมือนกับโลกปกตินะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันคือโลกไบโอมยักษ์นั่นเองครับแล้วไอ้โลกไบโอมยักษ์เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายระหว่างที่ผมตัดไม้ก่อนละกันนะผมตัดจากไม้ที่มันตกมาจากตรงนี้ดีกว่าเออเท่ดีเว้ยผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีไม้ล้มด้วยเอ่ออธิบายเรื่อง Minecraft ไบโอมยักษ์นะครับก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Minecraft เนี่ยมีหลายไบโอมมากๆเลยนะครับแต่ว่าแต่ละไบโอมเนี่ยมันจะอยู่ที่ติดกันนะครับทำให้เราสามารถหาทรัพยากรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าใน Large Biome นี้หรือว่าไบโอมยักษ์นี้นะครับทุกอย่างมันจะใหญ่ขึ้นนะครับในการหาทรัพยากรที่มันหลากหลายเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้แบบเดียวกันนะครับดินก็จะเป็นดินแบบเดียวกันนะครับสภาพอากาศก็จะเป็นสภาพอากาศเดียวกันในขณะที่ใหญ่มากนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ต้นไม้ที่เราอยากจะใช้นะครับในการสร้างบ้าน เราเราก็จะต้องเดินทางยาวไกลนั่นเองนะโอเคแต่ว่าคุณเห็นอะไรนั่นไหมนี่ผมมีซูมนั่นคือเรืออับปางเราไปดูดีกว่าว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างมีอะไรให้เรายืมบ้างหนอสงสัยหีบเนี่ยน่าจะอยู่ใต้น้ำนะครับขุดเอาน่าจะง่ายกว่านะนี่อยู่นี่ โอ้เรามีทรัพยากรที่เยอะใช้ได้เลย สวัสดีเต่าเต่าขายาวจังขี่ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเจ้าเอาไม่ได้นะเราเดินเล่นก่อนดีกว่านะโอ้ฟักทอง สวัสดีครับผมขอสักอันเด้อปึ๊บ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  ว่าแต่ไอ้เรือเนี่ยมันมีหีบแค่อันเดียวเหรอ แน่นอนว่ามันต้องมีหีบอื่นด้วยนะซึ่งหีบนี้เรามี แผนที่สมบัติ โอ้อยู่ใกล้อยู่ใกล้แต่เราเดินไปตามหากัน ปั๊บเอ่อเรามองหน้าหันทางไหน อันนี้ทางพระอาทิตย์ตกแปลว่า เราต้องไปทางขวานะไปทางขวาไป จะว่าไป เราเดินตามหาแล้วก็หิวเหมือนกันนะเดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิเหยื่อของเราพี่ขอโทษนะน้อง ผมเดินมาถูกไหมเนี่ย ผมขออนุญาตกด เอฟ สาม ดูปุ๊บแปลว่าผมต้องไปทางขวาซึ่งเดินไปข้างหน้า และตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ไม่นะใกล้จะกลางคืนแล้ว โอเคผมว่าตอนนี้ผม จำเป็นที่จะต้องใช้ วิชาดำดิน แล้ว <laughs> เจอกันไปพรุ่งนี้นะครับ มาแล้วเช้าแล้วโอ้โอ้สวัสดีครับมีใครอยู่รอบๆไหม อุ้ย สมบัติน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับวิธีการหาสมบัตินะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกของผมนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับแล้วก็เดินให้ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโล่ออกก่อนเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆนะเดินให้ตัวเนี่ยพอดีกับตัว x นะครับเนี่ยตรงกลางพอดีแล้วเราก็เดินถอยหลังมาปุ๊บให้ตัว x เรามันทับกับตัวเราพอดีนะครับแล้วก็เห็นไหมตูดเราจะโผล่มานิดนึงแล้วเราก็ขุดลงไปเลยนี่อยู่นี่นี่โอเคหวานเจี๊ยบได้เสบียงได้ชุดได้เหล็กและได้ ที เอ็น ที นะครับโอ้โหขอบคุณครับแล้วก็เพื่อที่เป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้เคยขุดไปแล้วผมจะวางแผนที่ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค เปิบเปิบเปิบเอ้าหมู่บ้าน let's go ว่าแต่มีอะไรให้เรายืมไหมเนี่ยมีถุงโอเค โอ้ โทษทีโอ้อยู่นี่ตรงนี้กันหมดเลยผมว่าผมได้ที่ที่จะสร้างบ้านแล้วล่ะน่าจะสร้างแถวๆนี้แล้วนะอืมผมไม่อยากสร้างตรงป่าอาเคเชียตรงนี้สิแป๊บแป๊บแจ๊กกลางคืนอีกแล้วให้ตายเถอะไวมากเลย โอ้ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านเหรอแต่ว่าทางนี้ก็มีหมู่บ้าน ตรงนี้ก็มีหมู่บ้าน เรามีหมู่บ้านอยู่สองทางเลยนะ มีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้มีลาวาอยู่ตรงนี้ โอเคผมว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน เราเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยแล้วเราก็ทำการวางโต๊ะคราฟไปตรงนี้เราก็เอาโฟนนั้นมาวางปึ๊บปึ๊บหาไม้ตัดมาเราจะทำหีบกันระวังเตียงด้วยแล้วกัน ตรงนี้แล้วเราก็ตัดไม้แล้วก็มาคาบหีบกัน โอเคแล้วเราก็เก็บของให้หมดเลยนี่คือของที่ผมหามาได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดหีบก่อนสักครู่นะครับ โอเคเสร็จแล้วประมาณนี้นะแถบแรกจะเป็นแร่ bundle นะครับเก็บของหายากไว้แล้วก็จะมีบล็อกต่างๆนะครับที่ขุดมาไว้ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ enchant นะครับแล้วก็จะมี horse armor นะครับแล้วก็จะมีพวกสิ่งที่สามารถปลูกขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะที่เราเก็บไว้โอเคต่อมาก็เรามา หาของสร้างบ้านกันดีกว่าอ่าปึ้มเรากลับขึ้นมาแล้วโอเค ตอนนี้คือสิ่งที่เราขุดมาได้นะผมขุดเอ่อ cobble deepslate มาหนึ่ง stack นะครับแล้วก็ andesite แล้วก็หินนะครับอันนี้ผมจะใช้หินในการสร้างบ้านเป็นหลักนะจะมืดอีกแล้วให้ตายเถอะโอเค เดี๋ยวผมไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า โอเคพอประมาณนี้ได้เวลาสร้างบ้านกันแล้วผมว่าในการสร้างบ้านก่อนจะสร้างบ้านผมว่าผมต้องหาอะไรมาปิดตัวเหมืองของเราก่อนนะผมเลยว่าจะสร้างเป็น trapdoor มาปิดไปนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดปิดประมาณนี้อ่ะและทำการย้ายตัว furnace ของเรามาไว้ตรงฝั่งนี้แทนนะครับนี่มาไว้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาง cobblestone นะครับ ล้อมรอบไปประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม ม สี่ ห้า ผมว่าจะทำกว้างประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยก็จะหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ทิ้ง สี่ ห้า ประมาณนี้ แล้วก็วาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ตรงนี้เป็นประตูนะครับ จะวางไว้ตรงนี้ประมาณนี้ ต่อมาผมจะวางพวกมอสไปแทน cobblestone นะครับ นี่ประมาณนี้ ให้บ้านมันเหมือนดูเก่านะครับ ดูผ่านอายุการใช้งานมาแล้วนะ อยากสร้างบ้านให้มันดูเก่านะ ผมวางมอสไว้ประมาณนี้นะ ให้มันดูเหมือนว่าธรรมชาติกลืนกินไปนะ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดท้ายมันไปนิดนึง อ่า ประมาณนี้ brick อย่างนี้ โอเค ต่อมาผมก็จะใช้ตัว andesite วางสุ่มๆไปนะครับ แล้วก็วาง cobblestone สุ่มๆไปด้วยเช่นกัน ประมาณนี้ ดูข้างนอกเป็นไง ดูเหมือนบ้านเก่าๆหลังหนึ่งเลยนะ หลังคาผมจะใช้เป็นตัว deepslate นะครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน จะได้วางได้สะดวกสะดวก ส่วนข้างบนก็วาง deepslate เหมือนกัน ประมาณนี้ วาง torch ไว้ด้วย เผื่อมอนเกิดตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ส่วนข้างหน้าเนี่ยผมจะวางเป็นอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยชุบ มาจากไหน บ้านแหว่งเลย อืม อืม วางไว้ประมาณนี้ ให้มันสีมันเทาๆนะ โทนโทนเดียวกัน วางลอยๆอย่างนี้มันดูไม่สวยนะ อ่ะ วางนี้เพิ่มไปด้วย แล้วก็วาง stone wall ไว้ข้างบน ประมาณนี้ แล้วก็ปิดประตู acacia เนี่ยมันเหมือนกับไอ้นี่อยู่นะ หน้าต่าง อ่า ประมาณนี้ เหมือนกับหน้าต่าง เฮ้ย แล้วก็เอาดอกไม้มาวาง ปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ แล้วเราก็ นี่ แล้วก็วาง นี่ อย่างนี้เป็นหน้าต่าง นี่ เออ ประตูมันก็ใช้ได้หลายอย่างนะ ใช้ประตูเป็นหน้าต่างได้ เออ มันก็ใช้ได้นะ อุ้ยร่วง โอ้ ผมเชื่อเลยถ้าผมเล่น hardcore เนี่ย ในรูตรงนี้มันต้องมีอะไรรอเซอร์ไพรส์เราแน่ๆเลย แล้วเราก็ตาย ผมว่าผมเอาฟักทองมาด้วยดีกว่า ไว้ประมาณนี้ โอเค ก็เราก็ไม่ได้แย่ บ้านเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ สร้างนานกว่าที่คิดนะ แบบว่าไม่มี Litematica หรือว่าไม่มีไม่มี reference เลย ก็สร้างตามแบบตาม feel นะ มีบล็อกอะไรที่ใช้ก็ใช้ที่มีนะ สร้างนู่นนี่นั่นเอา ก็เอาเป็นว่าก็ก็เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ